ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ ลาบซอสเด็ด
เอาของพี่แอนไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็น
ยูทูบ เขาบอกว่าลำบาก
ฮะ
เขาบอกว่าลำบาก
เขาบอกว่าช่องเล็กๆเขาสงสาร <laughs>
เขาไม่ให้ เขาไม่ให้ เขาให้มีรายได้
มันเปิดทางได้เหรอ
ค่ะ
อ๋อของพี่เฟื่องยังไม่เป็นใช่ไหม
จ้ะ ยูทูบเขาเขาส่งอีเมลมาเมื่อกี้
แล้วทำไมเขาไม่เป็นกันนะ
มันยังไม่เป็น อย่าเพิ่งเป็นเลย
แอดไนอย่าเพิ่งเป็นเลย
อย่าเพิ่งเป็นเลย <laughs>
เป็นเป็นช่องใหญ่เลย
เดี๋ยวก็มา แอดไนเขากำลังปรับปรุงอยู่ หรือว่าถ่ายคุณลุงเยอะไปเขาก็เลย <laughs>
เอาเลยนะครับไปก่อนนะ
เออไง
ตั้งแต่เช้าเลยเหรอ เป็นตั้งแต่ตอนไหนไหน
อืมถ่ายพำเพื่อด้วยโอ้โห
อืม
ต่อไปนี้ต้องถ่ายมีสาระแล้วล่ะ
ถ่ายทำเพื่อ
อืม
<laughs>
อ๋อ ลุงบอกว่าช่องแอดไนถ่ายพร่ำเพรื่อ
<laughs>
แอดชิดด้วยใช่ไหม
จะได้เฮาปากแฝก น้ำนะครับน้ำสะอาดครับ น้ำสะอาดบอก ครับผม เอาน้ำนี่บ่ได้บอก
นี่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 สะอาดอยู่นี่
ตาประสาทว่าเด้อ
ในถังดำนี่เนี่ย
บอก
จ้ะ
น้ำก็ต้องเป็นน้ำสะอาดอีกต่างหาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ฝาก ที พี Coffee ที พี Skin ค่ะ เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีบัคคอนพับเบต้ากูเคนนะคะ คุณลุงก็ยังช่วยนะคะ
ใช่ระยะรอบพ้นเลยบอก
ทำระเบียงบ้านนะคะ หลังบ้านของแอดชิดนะคะ คุณลุงก็มาถึงนะคะ ก็ไม่นิ่งดูดายนะคะ เห็นอะไรก็รีบช่วยทันที
นี่นะคะ ก็ทำระเบียงหลังบ้านนะคะ ก็เชื่อมนะคะ ลุงก็เชื่อมนะคะ
ก็ดีเนาะ แอดชิดเขามีประตูเปิดออกมาเนาะ แอดเฟืองเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ก็จะได้ชมวิวเนาะ
ใช่
เออ เขามานั่งจิบกาแฟข้างหลังบ้าน
แอดแอนไม่ทำเหรอ
เออ
แอดแอนไม่ทำเหรอ
รู้ดิเดี๋ยวก็ต้องปิดเนาะ
อืมแอดแอนทำไม่ได้ เพราะว่าต้องรอคุณลุงถมดินก่อนมั้ง เฮ้ย มันทำได้ที่ไหนก็มันเป็นห้อง
อืม
ลงคุณแปะก็ไม่ได้บ่
ครัวนี่
อื
เออ
ม
มันจะต่อออกมาบอก มันจะเชื่อมออกมา
เอาไว้นี่ละ
ใช่
<laughs> อุ้ย ยกกระท่อมมาตั้งเลยไหม
เอาเลย
อืม <laughs> ถ้าลุง ถ้า ถ้าลุงถมข้าง ข้างหลังเนาะ เราก็สั่งอันนั้นมา มานั่งเล่นสิหลังบ้าน
ใช่
เนาะ
กระท่อม
เออ นั่นแหละ มานอน อ่ะ ก็มีของมาส่งบ้านน้องเมย์นะคะ เยอะเลยนะคะ เต็มคันรถเลยนะ นู่นนะคะ
อ๋อ
เราก็ไม่ได้ไปนะ
ตื่นเต้นกับวิธีใหม่ๆที่ครีเอเตอร์สามารถสร้างรายได้ด้วย
นี่ค่ะ
YouTube Short
นี่บอกปากแปะ
นอกจากนี้เร็วๆนี้ครีเอเตอร์จำนวนมากขึ้นจะสามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์
เชื่อมันนี่ใส่เลยบอก
โอ้ ต่อไป Short ก็สร้างมาสามารถสร้างรายได้ได้นี่หว่า
อืม
มันแจ้งมานะ
เลยนะ
YouTube Short นะ
บ่คือวะ
กีตาร์โอย
จะสามารถสร้างรายได้ได้
เจ้าเอาปูนโบกเอาไปได้บ่
เอ๊ะต่อเข้าไปเลย
จะมือว่ามันใช่ไหม
เพราะว่าไว้จงไว้ซึ่งที่ไม่ไปเห็นดอก ข้างหลังนะ
ตัดเลยเนาะ ตัดดีเลย
ที่บ่เอาที่บ่ปิดมิดที่เลยบ่
กาว กาวมานะกาว
อืม
กีตาร์โอย
อืม เดี๋ยว
นี่ใครละนี่
อันเล็กไผ่นี่ของเจ้านี่ แม่นบ่
เป็นเล็กพี่แอนบ่
จะแต้มแนวนี่บ่
วิธีใหม่ในการสร้างรายได้บน YouTube ตื่นเต้นกับวิธีใหม่ๆ ที่ครีเอเตอร์สามารถสร้างรายได้
นี่บ่
YouTube Short
แต้มมันนี่ตัดมันนี่บ่
อืม วิธีฮิม
นะตัดมือเจ้าเออนั่นแหละตัดขาดตรงมือเจ้าน่ะมันตัดมือเลย
นิคา
เดี๋ยวไปตัดมือก่อน
นี่นะคะก็อ่ะ
เฮ็ดตลกบ่เป็นเงินเฮาดอก
เฮ็ดไปโหลดบ่แม่นเฮือนเฮาดอก
ฟังว่า
<laughs> สร้างว่า เออ
อืมนี่นะคะก็แอดไนก็ทำการตัดเหล็กนะคะ เอฟ ซี
พรุ่งนี้ทำอะไร
ลุงบอกว่าไงนะลุง
นะ
ลุงบอกว่าไง
พรุ่งนี้ทำอะไร
โอ้ว้าวดีใจจังเลยนะคะ
เรื่องเย็นนะ
ลุงบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบ้านให้นะคะ
นับคุยกันเนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณลุง สั่งพร้อมแล้ว
นี่นะคะ อืม
คนเมาเต็มเลยลุง หลังบ้านน่ะ
เหรอ
บ้านพักน่ะ
ตัวไหนวะนี่
เมาเต็มเลย
เขาก็บอกแล้วมั้งฝั่งนั้นยายนั่นก็บอกอยู่
อืมคนเมาเต็มเลยปลาขวดปลาอะไร
อืม
ทำไมแอดไนทำงานแล้วยิ่งทำยิ่งยิ่งสมบูรณ์
หยิบเครื่องไหม
ไม่ใช่ทำบ้าน
เขาเขาไม่ฝาก
ทำที่โก เอจริงคือมันทำกับข้าว
อืม
ไม่ฝาก
อร่อยมาก
กัปตันโดนแล้วนะโอ้
อ๋อ
โห
เอาแล้วพี่น้องกับตันโดนอีกแล้ว
ตั้งกล้องเลยดีใจหน่อย ฉลองหน่อย
พัดจังเลย
โอ้เราก็เริ่มเสียวๆแล้วค่ะตอน
เอียงวะ
โอ้ยังไงขอให้ได้ยี่สิบคลิป
นี้
มันคือวัดอยู่ในวังหันเลย
ก่อน
ตัดอีกใช่ไหม
พี่ได้พี่ได้
ฮะ
ตอนหัวตะปูไว้ผมเนี่ย
เอาหัวตะปู
ตะปูไหมเอาตะปูมา เอาก้อน พี่ได้เดี๋ยวคือว่าอันเอาไว้ใส่นี่พี่ได้
แหมมันมันคอยสิตัดไหมมันตัดบ่ถึง เมื่อกี้เนี่ยมันขาดเคลื่อนสงสัยไปหอนพุ่นแล้วมือมันเคลื่อนไปเรื่อยๆมันบ่ได้ขีดได้ว่าหัน
ทางผมกับแอดชิดนะคะ อยู่ด้านในนะคะ
ไอซิดเดี๋ยวสิโดน
พยายอันปากแปะ
ถอยมาเลยได้
กัปตันถึงแล้วนะ
เป็นไง
กัปตันถึงแล้วบ่
อ่าปิดสร้างรายได้แล้ว เขาสลองดีป่ะฮะ
แม่
ยินดีต้อนรับ
รู้สึกว่าใครใคร
ต้อนรับทุกท่าน
อ่าโดนปิดสร้างรายได้นี่คือจะดีใจ <laughs>
โอ้ต่อไปช่างพี่แอนแน่นอนใช่ไหมเนี่ย
ว้าย
เมื่อกี้หัวเห่าเลย
จะบอกใครเชียว
ว้าย โอ้ยนะคะ
อันนี้ห้องขี้หรือห้องอะไรเนี่ยหรือห้องอาบน้ำ
เอไอคุณ คุณซีอีโอ โอ้อะไรนะ คุณซูซาน
ไอซีดได้ยินมาลุงถามน่ะ
อืม
เป็นยัง
ห้องคีหรือห้องนัง
ห้อง
อ่าสองห้องไง
อ๋อเป็นห้องอาบน้ำแล้ว
เขาทำเป็นสองทำเหมือนแอดชัยอะลุงทำเป็นเป็นล็อก ข้างใน อาบน้ำเหมือนอาบน้ำหนึ่งห้องน้ำ นะคะ มีบ้านมีห้องนะคะ
นี่แอนไนก็ตัดเหล็กให้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยผู้ใดสร้างปูนะมา
เจริญนะคะ
นะคะ
ไอซีดแน่เลย
ทุกคนก็จะได้มาอยู่รวมกันนะคะ
เออมาทางคอยนี่ละ
พี่เน่งน้องเมย์นะคะถ้าทำเสร็จก็จะมานอนอยู่ที่นี่นะคะ
ไอซีดมันกระเด็นห้องผู้ดังคอยไหม
พวกเราก็ทำเสร็จพวกเราก็จะย้ายมานอนที่นี่นะคะ
ภาษาน อืมพอดีเลย
ค่ะ มาอยู่ที่นี่รวมกัน
บอกไปเที่ยว
ไข่เจียวแต่สั้นยาว
จะได้ดูแลเป็นหูเป็นตานะ เวลาคุณลุงคุณป้าไม่อยู่
เฮ้ย
นะคะ ไม่ต้องเสียไปเสียมาเนาะก็ทีนี้คุณลุงบอกว่า
เอ้ยจงหู้ไว้เบิ้ง จอบเบิ้งพญายทิพย์
จะทำบ้านให้แอดแอนแล้ว
เบอร์นี้ลงมา
ดีใจมากเลยนะคะค่ะเพราะว่า
นำเลย
คน
นี่นะคะก็
มาแถว
ไป
อ่ะ
นั้นเยอะมาก
ที่ไหน
ใน
เลยนะคะ
แล้วแล้ว
คลิปนี้นะคะก็
ค่ะหลังบ้าน
หาตะปูบ่
ข่าว
เช่านะคะ
แอดแอนมีข่าวดีนะคะก็จะทำบ้านในวันพรุ่งนี้นะคะ
หลังบ้านพักนางรำนะคะก็
ลุงพลแจ้งแล้วนะคะเนาะ
ก็ เออบางทีก็
นี่
เสียงดังมากเลยนะคะ เปิดเพลงนะคะ เป็นน่าเป็นแต่น่ากลัวเนาะ
เอา
ไอ้เฮ้ยต้องสั่งกะซีนะ
นะนี่แหละเวลาเอสเอ็นออกมาบ้านนะคะ
เปิดไหมไฟ
เอสเอ็นก็จะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ล็อกประตูนะคะ
ก็อย่าลืม ที พี Coffee ที
แล้วก็ ไม่ให้ลูกนะถือกุญแจไว้ด้วยนะคะ
พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ
เปิดไฟให้ลุงนะ
อ๋อเปิดไฟแน่
เอาลุงพลแจ้งแล้วนะคะวันพรุ่งนี้จะทำบ้านแอดแอนนะคะ
อันข้างหลังตู้เชื่อม
สวัสดีค่ะ